สวัสดีน้องๆนะสวัสดีนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ขีดที่ผมปักไว้บนทรายนะ เป็นรูปหัวใจนะครับ กับไฟแช็กพลาสมานะเดี๋ยวผมจะมาจุดให้ดูนะครับว่า ไม้ขีดรูปหัวใจที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปครับอุปกรณ์ที่ผมมีในตอนนี้นะครับก็จะมี ไฟแช็กแบบพลาสมานะครับ ไฟแช็กธรรมดานะ แล้วก็ไม้ขีดนะครับ ก็ จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าวิวัฒนาการ ของเทคโนโลยีเนี่ย มันไปถึงไหนแล้วนะครับนะ ตัวนี้เป็นไฟแช็กแบบเติมแก๊สนะครับตัวนี้ไม้ขีดนะจุดเริ่มต้นของการก่อไฟนะครับ แล้วก็นี่ ไม้ขีดรูปหัวใจปักไว้บนทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจุดไม้ขีดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ มาดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะไม่รู้จัก ไม้ขีดแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ อยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่า ผมจะลองจุดไม้ขีดให้ น้องๆดูก่อนแล้วกันเนาะ การจุดไม้ขีดนะครับก็จะง่ายๆเลยนะ ให้เรา ทำอย่างนี้นะครับนะทำแรงๆเร็วๆนะมันก็จะติดนะครับ แบบนี้นี่ เวลาจุดก็ แบบนี้เลยครับ เราก็สามารถนำเชื้อเพลิงเนี่ยมาวางได้แบบนี้ เห็นไหมครับ โอ้แรงๆนะครับไฟค่อนข้างที่จะแรงนะ เดี๋ยวผมขอถอยกล้องมานิดนึงนะครับ <coughs> ทีนี้ ไฟแช็กนะครับไม้ขีดก็คือมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ราคามันถูกนะครับนะราคาถูก ใช้งานง่าย แต่ว่าเวลามันมีความชื้นเนี่ย เวลามันมีความชื้น เวลาเราพกพาไปในป่าใช่ไหมมีความชื้นมีอะไรเข้ามา มันก็จะ จุดไม่ติดนะครับนะ จุดไม่ติดนะครับ อันนี้คือข้อเสียของไม้ขีดนะฮะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วกันแต่ตอนนี้เราจะหายากแล้วครับมันไม่ค่อยมีแล้ว เขา จะเลิกผลิตกันนะตัวไม้ขีดเนี่ยลองอีกรอบ นะครับวิธีการจุด นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไม้เนื้ออ่อนที่ชุบน้ำมันสนนะ เวลาเราจุดแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนว่า มีเชื้อเพลิงสามารถ เผาไหม้ต่อได้นะ ครับเนี่ยเผาไหม้ต่อได้นะ ครับจะเห็นว่ามีน้ำมันไหลออกมานะ ไฟแช็กครับ ไฟแช็กก็เหมือนกันนะเพื่อนนะเวลามันมีความชื้นเนี่ย มันก็จะจุดไม่ติดนะครับมันก็จะจุดไม่ติด มันมีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือมันใช้งานสะดวกนะครับพกพาง่ายนะแต่ว่าเวลาลมแรงๆเนี่ยมันก็จะจุดไม่ติดเหมือนกันนะครับเพราะว่าลมเนี่ยจะพัดตัวละอองละอายเขาเรียกว่าอะไร ไอของแก๊สนะครับให้หายไปนะ แต่ว่าถ้าไม่มีลมเนี่ยมันก็สามารถจุดติดได้ง่ายๆเลยครับแบบนี้ นะครับ <coughs> ทีนี้ มันก็จะมีตัวไฮไลท์นะครับก็คือ เขาเรียกว่า ไฟแช็กแบบพลาสมานะ ไฟแช็กแบบพลาสมาเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคย ได้ยินนะแต่วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับไปดูใกล้ๆว่า ทำไมเขาถึงเรียกว่าไฟแช็กพลาสมานะ นี่ครับ ไฟแช็กพลาสมาเนี่ยมันจะใช้การชาร์จแบตเตอรี่นะเพื่อนๆนะ ชาร์จแบตเตอรี่และใช้วงจรเนี่ย ทวีคูณแรงดันนะครับ ให้เกิดเป็นกระแส เป็นแรงดันไฟ high volt นะ วิธีใช้งานก็คือ ปลดล็อกลงมานะครับแล้วก็กด มันก็จะเด้งออกแบบนี้ ตรงนี้จะมีไฟฉายให้ด้วยนะครับเนี่ย เวลาเรากดเปิดไฟฉายก็กดได้ครับนี่ ก็จะเป็น2ระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟกระพริบนะ ก็ปิดนะครับ วิธีการจุดตัว ไฟแช็กแบบพลาสมาก็ปุ๊บ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ มันจะมี เขาเรียกว่า พลาสมาเนี่ยออกมา บริเวณตรงหัวตรงนี้นะตรงนี้นะนี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองจุดให้เพื่อนดูแล้วกัน แบบนี้นะครับ เอาหัวไม้ขีดจิ้มลงไปนะ แล้วลองดู นี่ครับโอ้โห ติดอย่างไวเลยนะครับ อีกรอบนึง นี่นะครับ หัวดำเลยนะครับโดน ตัวไม้ขีด ทีนี้ เห็นไหม เห็นไหม ไม้ขีดรูปหัวใจของเรานะครับ เรามาลองจุดกันดีกว่าว่า ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ ขอถอยกล้องออกมานิดนึงนะ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับ ผมจะทำการจุดไฟแช็กพลาสมาแล้วก็จิ้มไปที่นี่นะ ไปดูกันว่า ผลที่ได้มันจะเป็นยังไงมันจะเกินคาดไหม เอาแล้วนะครับเพื่อนๆผมจะลุกหนีนะครับจุดเสร็จแล้วผมจะลุกหนีนะ สุดยอดเป็นไงครับสุดยอดไหม นี่ครับ ไม้ขีดรูปหัวใจกำลังลุกไหม้แล้วนะครับนะครับไฟแช็กพลาสมาไม่กลัวลมนะครับไม่กลัวลมไม่กลัวน้ำนะนี่ เป็นกรอบมีกรอบกันน้ำเรียบร้อยนะครับกรอบกันน้ำเรียบร้อย ครับ ก็ เป็นการทดสอบนะ เทคโนโลยีแล้วกันนะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะว่า ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับยุคโบราณ แล้วก็ยุคของไฟแช็กธรรมดานะแล้วก็ไปถึงยุคของไฟแช็กไฟฟ้านะครับนะ พลาสมานะครับโอ้โห จะบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมากๆนะมันไปไกลมากๆนะครับนะ โอเคครับ ก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆนะครับหากชอบก็ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามช่องผมไว้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเนี่ยจะเอามาฝากอีกเยอะนะครับมีอะไรดีมาฝากอีกเยอะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ